พระยาค่ะเสด็จพ่อ
เมื่อหมดหน้าที่แล้ว พ่อขอพาแม่เจ้าไปเข้าพักก่อน
เสด็จพระยาค่ะ
ไปธนาลายให้เป็นหน้าที่ของลูกเดี๋ยวตามพี่มา
เชิญเสด็จเข้าพักเถิดพระเจ้าค่ะ แหมองค์หญิงผู้ตาบอดพาผัวผู้ตาดีป่ะ
เขารู้คุ้นเคยกัน
เข้าใจหาเมียพระองค์ท่าน
ทำไมอ่ะ
อ้าวหาเมียตาบอดมันถึงได้ออกเที่ยวได้ แอด
ฮะ
เก็บรองเท้าให้กูด้วย
กูเป็นเจ้าวะเนี่ย
เก็บสิ
อ้าวมึงไม่เก็บล่ะ
กูไม่เก็บอ่ะ
กูไม่เก็บมันจะเรียกมันไป
อ้าวแล้วมันจะไปได้ไงอ่ะ
อ้าวก็มันมีหู
ข้ารู้ว่า
ยังงงเรื่องหูอีกเหรอ มึงรีบหยิบไปก่อน
ข้าสู้ทาราไม่ได้ เพราะฉะนั้น ข้าจะขอแต่งตั้งให้กับเจ้าทารา เป็นขุนพลเอกทารา เพราะฉะนั้นความแค้นของข้าจะได้สะสางสักที
เฮ้ย ไม่ต้องใจผม
ศึกครั้งนี้ความแค้นของข้า ต้องการให้พวกเจ้าเป็นคนสะสาง ความแค้นที่อธิราชมันทำให้ข้าจนเจ็บปวด จะพร้อมหรือยังสักริน
ก็หมอพร้อมแล้วพี่ยา
เพราะฉะนั้น เจ้าคือแม่ทัพหน้า
รับไปเก้า
ส่วนเจ้าคือทัพหลวง อยากมาแสงยาทัพ ปราบศึกกับอธิราชตัดหัวได้ เว้นไว้แต่เราได้เดินต้องการสิ่งใดให้ขอข้าจะประทานให้แต่ ทหารของข้ายามรบห้ามแพ้ ใครที่แพ้มา เอาไป
คันว่าได้เลิกที่เบิกคนนรก ปืนอันควันตลบ โกลาหล
เรื่องแรกแรงฤทธิ์
ครับกองทัพ
ออกเรื่องร้น ผจญทั่วไพร รี
ไปเถอะเพื่อนทำหน้าที่เรา
รอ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 